มาเรียนรู้เรื่องบุคคลสำคัญในชุมชน
One, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three.
One, two, three.
One, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three.
One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven. One, two, three. One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven. Now let's go backwards, okay? Seven, six, five, four, three, two, one.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Seven, six, five.
Seven, six, five.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Seven, six, five.
Seven, six, five. Seven, six, five, four, three, two, one.
Seven, six, five.
Seven, six, five. Seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูทัศน์คุณครูมิวและคุณครู
นุค่ะ
ในช่องครูทัศน์ channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูมิว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องบุคคลสำคัญในชุมชนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรคะคุณครูนุ
เรียนเกี่ยวกับเรื่องชุมชนค่ะ
อ่าชุมชนของเรานั่นเองอ่าเมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ชุมชนประกอบไปด้วยอะไรบ้างไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ผู้นำของชุมชนของเราหรือว่าบุคคลสำคัญในชุมชนนะคะ ซึ่งแต่ละชุมชนก็จะมีผู้นำที่มีตำแหน่งหรือว่ามีหน้าที่การงานที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ล้วนแล้วเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือในชุมชนดูแลชุมชนของเรานะคะ วันนี้อันดับแรกเลยเราจะมายกตัวอย่างชุมชนของโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารที่เราสังกัดอยู่นะคะ เพราะว่าโรงเรียนของเราอยู่ในชุมชน อภิสิทธิ์นะคะ เราก็จะมีผู้นำชุมชนเริ่มตั้งแต่ผู้นำของเทศบาลเมืองมหาสารคามเลยนะคะที่ดูแลในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามก็คือท่านนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามของเรานั่นเองค่ะ คนต่อมาก็จะเป็นท่านรองนายกนะคะเทศบาลเมืองมหาสารคามของเราก็จะมีรองนายกที่ดูแลแต่ละฝ่ายนะคะแล้วก็มีปลัดเทศบาลนะคะมีท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะคะแล้วรองลงมาก็จะเป็นผู้นำของแต่ละชุมชนที่อยู่ ในชุมชนนั้นๆนะคะไม่ว่าท่านจะมีอย่างถ้าอยู่ตามหมู่บ้านของเราก็จะเรียกว่าเป็น ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนั้นๆอันนี้ผู้นำชุมชนที่อยู่ใน ชุมชนอภิสิทธิ์ของเราก็จะมีไม่แตกต่างกันนะคะแล้วบุคคลสำคัญ ถัดมาก็จะเป็นอสม นะคะที่เป็นอาสาสมัครเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพที่ดูแล ลูกบ้านหรือว่าดูแลผู้คนในชุมชนอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็น คนเฒ่าคนแก่นะคะที่อยู่ในชุมชนนั้นๆก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของแต่ละชุมชนนะคะอันนี้คือที่เป็นชุมชนในเมืองนะคะลูกส่วนชุมชนที่อยู่ตามหมู่บ้านของเรา เด็กๆคิดว่ามีใครบ้างที่เป็นบุคคลสำคัญคิดออกไหมคะลองคิดดูซิคิดดูคิดดูคิดดู อ่า ถ้าเด็กๆยังคิดไม่ออกคุณครูมิ้วลองอายกตัวอย่างมาสักหนึ่งบุคคลสำคัญที่อยู่ตามหมู่บ้านของเราสิคะ
อ่าหมู่บ้านเลยนะคะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องมีผู้นำหมู่บ้านนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อ่านอกจากผู้ใหญ่บ้านมีใครที่เป็นผู้ที่ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับมีใครคะ
อ๋อ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อ่าหมู่บ้านนั้นๆก็จะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ยังมี สมาชิกอบตเนาะแถวบ้านเราก็จะมีสมาชิกอบต มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆมีท่านรองนายกขององค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆก็จะถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในชุมชนนั้นๆนอกจากนั้นยังอยู่วัดนี่ใครเป็นบุคคลสำคัญคะคุณครู
อ่าอยู่วัดนะคะก็จะมีเจ้าอาวาสค่ะ
อ้าวมีเจ้าอาวาสมีพระนะคะที่เป็นบุคคลสำคัญแล้วอย่างอยู่โรงเรียนล่ะคะคุณครูนุก
ก็จะมีผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
อ่ามีผู้อำนวยการโรงเรียนมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนมีคณะครูก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยเหลือ ชุมชนนั้นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เด็กๆให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ยังไงเด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะลูก ไปดูซิว่าบ้านตัวเองนี่ลุงป้าน้าอาคนไหนบ้างนะที่เป็นบุคคลสำคัญ อย่าลืมมาเล่าให้คุณครูทั้งสามท่านได้ฟังด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมทำอะไรคะครูบิว
อ่าอย่าลืมทำใบงานนะคะที่คุณครูได้ให้ไปแล้วหรือว่าแล้วก็เป็นอ่าแบบฝึกภาษาไทยนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนมาส่งคุณครูด้วยนะ
นอกจากนั้นเรายังมีการเรียนรู้คำศัพท์หลังคลิปด้วยนะคะ ท้ายคลิปด้วย เด็กๆต้องฝึกด้วยนะคะลูกคุณครูก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องบุคคลสำคัญในชุมชนไปแล้ว และต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Person. Person.
บุคคล บุคคล
Important. Important.
สำคัญ สำคัญ
Mayor. Mayor.
นายกเทศมนตรี นายกเทศมนตรี
เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย